สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ น้องหนิงนิ้งนะคะ จะมารีวิวนางเงือกที่เพิ่งซื้อมาใหม่วันนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะจะมารีวิวตัวนางเงือกก่อนนะคะ นี่คือข้างหน้าของมันนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ผมมันก็จะเรียบมากเลยค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ ตรงข้างหน้าก็จะมีสร้อยคอมีอะไรให้เหมือนจริงมากเลยนะคะ และหางมันจะมีไฟได้นะคะ นี่ค่ะคือปุ่มของมันนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เปิดยากมากค่ะ ขอใช้เวลาหน่อยนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ ราคาซื้อมาก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มันจะมีนี่ค่ะ แถมปลามาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะปลาของมันนะคะ มีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน มีปลาโลมา มีปลาหมึก มี มีปลา
ดาว
มีปลาดาว แล้วก็ม้าน้ำนะคะ แล้วก็โลมาค่ะ อันนี้คือปลาหมึกนะคะ น้องๆไม่ต้องสงสัยนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ มันก็จะสามารถเอามาเล่นเป็นชุดกันได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครมีตุ๊กตาอยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถเอามาเล่นเป็นเพื่อนกันได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เล่นกับปลาอย่างเดียวนะคะ สามารถเล่นเป็นเพื่อนกันได้นะคะ เขาก็ทำออกมาน่ารักดีนะคะไปเลย สำหรับการรีวิวนางเงือกของวันนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในเวลา น้องหนิงนิ้งออกคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ